สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดี FC นะครับผม มาพี่น้องเมื่อนี้มีโปรโมชั่นที่น่าสนใจมาอีกแล้วนะครับมาฟังกัน ผมมีรถ L4018 นะครับผมเป็นตรงทั้ง DT ทั้ง SP นะครับมีส่วนลดหลายนะครับผมเป็นตัวชุดใบมีดคันบนนะครับ ราคาถูกนะครับผมราคาถูกเพราะว่าลดราคาได้พิเศษนะครับราคาบ่ต้องดาวนะครับบ่ต้องดาวเลยพี่น้องนะเริ่มต้นดาว0 บาทไปเลยนะครับเริ่มต้นดาว0 บาทไปเลยนะครับผม ผู้ใดที่บ่อยากใส่เงินดาวอยากได้ราคาถูกมาฟังกันซื้อสดแห้งถูกนะครับ เบิ้งขั้นใดก่อนดีเอาขั้น DT นะ L4018 DT ครับปี2562ครับ1,650 ชั่วโมงนะครับนี่ สภาพยังดีๆเลยครับ1,600 ชั่วโมงนะครับปี2562นะครับราคาถูกน้ำปีซื้อนะปี62ครับราคาก็เลยถูกนะครับ สภาพยังดีๆเลยนะครับผมราคานะครับ365,000ครับได้ใบดานานะครับได้พานหลังตัวหนึงนะครับผม นี่ยางนาเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ไหมนะครับ สภาพรถดีๆสวยๆเดิมๆเลยนะครับ355,000บ่ต้องดาวครับ <coughs> นะราคาซ้ำกันครับ32แรงนะครับผู้ใดที่เจ้า32แรงนะ ผมแนะนำนะครับ40คันนี้นี่ดีกว่านะครับผมบ่ได้ดาวความ32แรงนี่300,000กว่าคือกันนะครับ340,000 350,000 360,000คือกันนะครับแล้วก็ต้องดาวพร้อม5-6 หมื่นนะครับ40,000 50,000 60,000นะครับ32แรงต้องดาวนะ งวด กับสูสีกันงวดตั้งกันแค่ปีละ20,000ไปก็ถึง20,000หมื่นกว่า20,000นะครับต่อปีนะตัวนี้ได้ตัวใหญ่กว่าพร้อมนะครับผม นี่ สภาพเดิมๆชุด control ยังครบ เบิดครับผมบ่มี ตำนี้ดอกยางนาเปลี่ยนใหม่กันแล้วครับยางล้างกับดอกยางเหลือหลายครับยังใส่ได้อีกอยู่นะครับผมใส่ได้อีกหลายปีอยู่นะครับ 2-3 ปีได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ สภาพข้างหลังกับสีซีดซื่อๆนะครับผมนี่เห็นป่ะยังดีๆอยู่นะครับ สภาพยังเดิมๆบ่มีซ่อมบ่มีแกะเลยนะครับผมตัวนี้365,000แค่นั้นนะครับ365,000นะครับด้วยที่ ปีเก่าซื่อนะครับราคาก็เลยบ่ได้นะครับราคาก็เลยบ่สูงนะครับปีเก่าซื่อปี62ครับผม ผู้ใดที่หา ราคาถูกๆนะครับผมเอาไว้จะเฮ็ดงานเจ้าของเอาไว้จะใส่เฮ็ดหน้านะครับนี่ใส่ได้สบายเลยนะครับ ผู้ใดที่ตัดสินใจอยู่ลังเลระหว่าง32แรงกับ40นะครับตัวนี้ก็เป็นทางเลือกหนึ่งเพราะว่าราคาบ่สูงครับ365,000ซื้อสดผมลดให้เลยครับ340,000 340,000 บาทนะครับถ้าซื้อสดนะ ถ้าซื้อสดผมลดให้อีกนะครับ25,000เนาะอันนี้ก็ราคาตอนนี้อยู่365,000 บาทครับเริ่มต้นฟรีดาวผ่อนได้6 ปีครับ งวดย่อย 2,000 คือกันนะครับงวดย่อยเดือนละ2,011 เดือนนะครับผมแล้วก็งวดปีใจ 71,000 บาทนะครับ71,600 บาทนะครับผม นี่สภาพ เดิมๆงามนะครับนี่นะเปลี่ยนแต่ยางหน้าใหม่เก็บสีใหม่ก็งามแล้วนะครับผม300,000กว่าบาทนะครับ300,000กว่าบาท นะถึกๆเลย365,000ครับซื้อสดให้เลย340,000นะครับผมสำหรับคันนี้นะปี62แค่1,600ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งอีกคันหนึ่งครับบัดนี้คันนี้กับปีใหม่ขึ้นมาครับเป็นปี2565ครับปี2565เป็นใบมีดขั้นบนคือกันนะครับ ไปยังขึ้นมาขายขั้นบนขั้นบนโปรโมชั่นดีราคาถือความนะครับ ตัวนี้ใส่งานไปแล้ว1,300ชั่วโมงครับ1,300ชั่วโมงนะครับผม ชั่วโมงกับบ่ทันได้หลายนะครับแค่1,300ชั่วโมงสภาพก็ยังใหม่ๆอยู่ยางหลังสวยครับยางหน้าเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะครับผม ตรวจเช็คให้ปรับสภาพให้ใหม่คือกันนะครับผม แอบคมใบมีดเต็มทั้งสองเลยนะครับ คมใบมีดสวยทั้งสองเลยนะครับ เป็นชุดใบมีดคานบนครับข้อดีก็คือข้างล่างโล่งนะครับข้างล่างจะโล่งบ่ติดเอียงบ่ส้นหนังนะครับแล้วก็ ข้างบนนี่ จะยกได้สูงนะครับใบมีดขั้นบนจะยกได้สูงกว่าขั้นล่างนะครับผม สีสันโอเคครับรถบ่มีตำหนิครับสภาพเดิมๆทั้งหมดเลยนะครับตัวนี้ราคา 395,000 บาทครับ 395,000 บาทนะครับ395,000นะครับผมซื้อสด ลดให้370,000นะครับซื้อสดลดให้370,000หรือว่า ดาวครับบ่ต้องดาวคือกันครับกันนี่สภาพงามๆสีเลยครับได้ผ่านหลังตัวนึงนะครับบ่ต้องดาวนี่สภาพเดิมๆสวยๆเงาๆงามเลยครับบ่มีแกะบ่มีซ่อมนะครับ ยางหลังสวยนะครับผม <coughs> เริ่มต้นบ่ต้องดาวครับผมเริ่มต้นดาว0 บาทเลยนะครับแล้วก็ผ่อนได้6 ปีนะครับรายปีมีงวดย่อยครับงวดย่อยเดือนละ2,011 เดือน นะครับเดือนที่22จ่าย79,000 บาทนะครับงวดเดือนที่22จ่าย79,000 บาทนะครับ ฟรีดาวคือกันนะครับพี่น้องตัดสินใจเอาครับมักแบบใดนะ ราคาต่างกัน30,000นะครับฟรีดาวคือกันนะครับงวดต่างกันปีละประมาณ 8,000นะครับ แนะนำ2คันนี้แหละครับผมเป็นคันบนราคาถูกนะครับโปรโมชั่นดีฟรีดาวพร้อมนะครับ สอบถามได้เลยครับ0610244343ครับ0610244343นะครับสอบถามกันเข้ามาได้เลยโทรสอบถามได้เลยหรือว่าแอดไลน์จับจองกันได้เลยนะครับผมจองทางไลน์ได้เลยทาง Facebook ได้เลยนะครับ หรือว่าอยากเข้ามาเบิ่งมาลองรถอยู่ร้านเข้ามาได้เลยนะครับมื้อนี้ก็จะมีลูกค้าทางหนองบัวลำภูเข้ามาจองคันบนคือกันนะครับผมเดี๋ยวจะมีอีก หลายคันให้เลือกอยู่นะครับอันนี้เป็น2คันอยู่หน้าร้านรถงามๆครับเพิ่นเอามาจอดโชว์นะครับ เอาขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมครับผมเดี๋ยวเราเจอกันใหม่เนาะเดี๋ยวผมอัปเดตให้นะครับตัวใดที่น่าสนใจส่วนลดหลายผมจะอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับเด้อขอบคุณครับสวัสดีครับ